คลิปนี้จะต้มมาม่าอีกแล้วครับ ต้มมาม่าไม่ใส่เครื่องปรุง แต่เราใส่ผักนานาชนิด ผมจะไล่เรียงผักให้ฟังครับ อันนี้ผักคะน้าผักกาดใส่เข้าไปนะครับ ผักสลัดสลุดใส่เข้าไปครับ เนี่ย กระจงกระเจี๊ยบลูกกระเจี๊ยบใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปอะไรมากมาย ผักขะแยงเราจะใส่ทีหลังนะครับ ใส่ตอนสุดท้ายนะครับ มีหมดนานาผักนานาชนิด เนี่ยใส่แม้กระทั่งสะระแหน่พร้อมครับ สุดท้ายก่อนครับ อันนี้จะใส่ตอนท้ายนะครับ หอมพวกนี้ครับ ระอุแล้วฟดลัวๆแล้วครับ ผมใส่เส้นสิครับนะครับ เริ่มนิ่มแล้วผักของเราครับ เริ่มอ่อนตัวแล้วนะครับ ใส่เข้าไปสี่ก้อนนะครับ เราก็จะโรยหน้าด้วยผักที่สุดท้ายนะครับ อันนี้ผักสะระแหน่นะครับสะระแหน่ ผักขะแยงนี่ครับ นั่นจะเห็นไม่ชัดนะครับ ผักขะแยงนะครับ เนี่ยผักขะแยง หอมเหิมใส่เข้าไปเลยนะครับโปะหน้าลงไปเลยเนี่ย สุดท้ายแล้วเป็นยังไงล่ะนะครับ แล้วก็ตอกไข่ใส่นำครับโป๊ะเข้าให้เนี่ยตอกไข่ใส่เลยนะครับปั๊วเรียบร้อย พร้อมรับประทานแล้วครับผม มาม่าผักขะแยง ผักนานาชนิดมีหมดว่ากันไปครับ